แอปพลิเคชันที่จะทำให้วิดีโอของเราครับมีเอฟเฟกต์ที่เยอะยิ่งขึ้นฮะเวลาเราลงวิดีโอใน TikTok นะครับผมใน Facebook นะครับใน Instagram ในโซเชียลต่างๆนะครับให้มันมีเอฟเฟกต์มีพูดง่ายลูกเล่นนะครับผมเยอะยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับวันนี้ก็เพื่อนๆผมมีแอปพลิเคชันนะครับดีๆมาแนะนำนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะทำให้วิดีโอของเรานะครับผมมีเอฟเฟกต์เยอะขึ้นมีลูกเล่นยิ่งขึ้นถ้าสมมติเราอัพลง TikTok อัพลงโซเชียลนะครับผมเพื่อนๆจะต้องคอมเมนต์มาถามเลยว่าเฮ้ยเอาเอฟเฟกต์นี้มาจากไหนนะครับทั้งๆที่เราเล่นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ของเราไม่มีแล้วเอามาจากไหนนะครับวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนั่นก็คือแอป DUPA นั่นเองครับ DUPA ครับเพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์แล้วก็ค้นหาไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับส่วนนะครับ iOS นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับพิมพ์ค้นหานะครับว่า DUPA ไปเลยครับและมันก็จะขึ้นมาเป็นภาษาจีนนะครับบางเครื่องนะขึ้นเป็นภาษาจีนนะถ้าเครื่องไหนขึ้นเป็นภาษาจีนเพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับให้สังเกตดูที่รูปไอคอนที่เป็นหน้าลิงครับเป็นตัวลิงเลยเป็นหน้าลิงอ่านั่นแหละนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับเนาะส่วน Android ก็จะเป็นภาษาอังกฤษปกติเลยนะครับโอเคถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าจอมือถือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมแอป DUPA ก็จะเป็นหน้าตาเป็นไอคอนรูปลิงนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ติ๊กเข้าไปเลยครับผมอ่า นี่นะครับของผมจะเป็นภาษาจีนผสมกับภาษาอังกฤษนะครับ และเพื่อนๆว่าเฮ้ยเป็นภาษาจีนนะครับจะใช้ยากไหมนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากนะครับเพราะว่ามันมีการเล่นทุกอย่างเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะครับผมไอคอนต่างๆมันคล้ายกับแอป TikTok เลยครับอ่าไม่ต้องอธิบายกันเยอะคล้ายกับแอป TikTok เลยนะครับแล้วก็คือพอจะเดาเดาถูกเนาะไปยังไงอะไรยังไงนะครับนี่นะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกเยอะเลยนะครับนี่เนาะ Daily นะครับ Bed นะครับผม Head แล้วก็ Billboard นะครับนี่เนาะ โอเคนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยทำไม่ถูกนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถที่จะทำไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับว่าเอ้ยให้ทำยังไงให้มันออกมาเป็นวิดีโออันนึงที่แบบเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยเฟี้ยวนะครับโอเค เอ่อผมเลือกก่อนนะครับว่าจะเอายังอันไหนนะครับ เอาแบบไหนดีนะครับ โอเคงั้นผมเอา <laughs> อันนี้อันนี้น่าจะฮาอยู่ครับอันนี้นะครับทุกคน <laughs> ผมว่าฮาแน่เลยครับ โอเคผมก็ต้องกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะเข้ามาให้เรานะครับถ่ายรูปอันนี้เป็นรูปที่ผมได้กดถ่ายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วเราก็กดที่ปุ่มสีแดงด้านข้างตรงนี้เลยครับปึ๊บ นี่ครับมันก็จะทำการสแกนใบหน้าของเรานะครับว่าเอ้ยหน้าของเรายังไงนะครับโครงหน้าเป็นยังไงต่างๆก็จะสแกนให้นะครับเราเพียงแค่รอนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรสักทั้งสิ้นครับมันมีการตั้งค่าให้อัตโนมัติเรียบร้อยหมดแล้วมีการปรับนู่นนี่ให้เราเรียบร้อยหมดแล้วเพียงแค่ถ่ายรูปแล้วก็ลงปุ๊บที่เหลือเขาจะจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็รอไปนะให้มันสแกนหน้าแป๊บหนึ่ง ตึกตึกตึกเนี่ย โอ้โหนี่ครับผมก็จะมีการดาวน์โหลดขึ้นมาครับเพื่อนๆปึ๊บดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ <laughs> เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เพื่อนๆพอได้วิดีโออย่างนี้แล้วใช่ไหมครับก็ทำการกดที่สีแดงครับเนาะกดที่สีแดงด้านข้างถัดไปเลยครับ นี่นะมันก็เหมือน TikTok เลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆวิดีโอของเรานะครับก็ทำการบันทึกให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ อยู่ในหน้ารูปภาพครับนี่นะครับมันก็บันทึกให้เราเรียบร้อยเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับเพื่อนๆ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> นี่เพื่อนๆพอได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆก็กดที่รูปบ้านนะครับด้านข้างเนาะนี่ครับก็จะกลับมาหน้าเดิมครับอ่า แล้วเราก็จะเล่นเป็นอันอื่นก็ได้นะก็เลือกเลยครับว่าเราจะใช้เป็น เอฟเฟกต์ตัวไหนนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ตามที่เราชอบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับเอาแบบ อันที่ต้องใช้รูปนะครับเดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆอันนี้นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ นะครับตอนนี้ก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับสักครู่หนึ่ง พอเราทำการดาวน์โหลดปุ๊บนะครับเขาจะทำให้เราเขาจะบอกให้เราเลือกนะครับผมรูปภาพทั้งหมดแปดรูปนะครับโอ้โห อันนี้ผมไม่ได้มีรูปไว้ในเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อย เอารูปที่ที่มีให้เพื่อนๆได้ดูก่อนดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บติ๊กไปเลยครับให้ครบแปดรูปเนาะ ปึ๊บนี่ครับพอครบแปดรูปปุ๊บเราก็ติ๊กอย่างนี้ได้เลยครับเพื่อนๆอ่า แล้วเราก็ติ๊กถัดไปได้เลยครับ แล้วก็เพียงแค่รอครับเพื่อนๆถ้าสมมติเพื่อนๆมีรูปเราแบบเฟี้ยวๆนะครับก็สามารถทำได้เลยนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเพื่อนๆก็จะได้วิดีโอแบบเฟียสเฟียสมาแล้วนะครับ ก็แค่ถัดไปครับเราก็ได้วิดีโอมาอีกหนึ่งวิดีโอเข้ามาในมือถือของเราแล้วปุ๊บนี่ฮะ นี่ครับ แล้วก็เราสามารถจะเลือกวิดีโอเลือกเป็นเพลงได้นะครับว่าเราจะเลือกเพลงไหนนะเพื่อนๆนะเราก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ครับแล้วก็ปิดเสียงต้นฉบับก่อนแล้วเราก็สามารถเลือกเพลงได้เลยครับ ปึ๊บครับเพื่อนๆปึ๊บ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 นี่ครับเพื่อนๆเลือกเพลงครับ แล้วก็มาดูครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเพลงไหนนะครับก็เปิดฟังไปก่อนนะครับอันนี้เน็ตผมช้านิดหนึ่ง นี่ครับเพื่อนๆแต่เราจะเอาเพลงนี้เราก็ติ๊กเข้าไปเลยสมมุติเนาะสมมุติให้ดูก่อน ปึ๊บรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง สี่สิบวิแล้วครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือพอดาวน์โหลดปุ๊บก็สามารถเลือกเพลงได้ฮะเราจะเลือกเพลงอะไรก็ได้ที่จะใส่ไปใส่ไปใส่ไปอะไรแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าเพลงนี้เราอัปโหลดลง TikTok ใช่ไหมครับเราก็จะเป็นคนแรกครับใน TikTok ที่ใช้เพลงนี้อะไรแบบนี้อ่าเราจะกลายเป็นต้นฉบับนั่นเองครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมครับแล้วก็ได้คลิปใหม่ๆกันมาแบบเฟียดๆกันบ้างหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้คลิปมานะครับก็สามารถที่จะอัปโหลดลง Facebook นะครับผม TikTok นะครับผม Instagram หรือว่าโซเชียลต่างๆให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรยังไงเพื่อนๆต้องถามเพื่อนๆแน่เลยว่าเฮ้ยว่า เอามาจากไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้ครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับต้องการมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าตรงไปที่ เจ ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook เจ ไนน์ Phone วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย